10 สิ่งควรรู้ก่อนที่จะไปเที่ยวประเทศจีน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ห้องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว บริษัทด้วยรักทัวร์10 สิ่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราเนาะแล้วก็ในส่วนของระบบไฟฟ้าที่ต้องใช้นะคะ เวลาเราไปเที่ยวเมืองจีนเราต้องเตรียมอะไรอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะคะ ภาษานะคนจีนส่วนใหญ่ใช้ภาษาอะไรนะพูดภาษาจีนแบบไหนเป็นหลักเนาะหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารทุกคนจ๋าวันนี้ค่ะ10 สิ่งควรรู้ก่อนที่จะไปเที่ยวประเทศจีน สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจแม่อังหน่อยได้ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจแม่อังหน่อยได้ไหมคะทุกคนจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยเดี๋ยวแม่อังขออนุญาตแชร์ของแม่อังแป๊บหนึ่งเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้แม่อังหน่อยได้ไหมคะทุกคนจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ด้วยรักทัวร์
ฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้หน่อยเนาะเดี๋ยวสักครู่นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้อังหน่อย
แม่อังก็จะแชร์ของแม่อังเนาะขอท่าละ5แชร์ค่ะกติกาขอท่าละ5แชร์เดี๋ยวแม่อังส่งให้เลยที่คาดผมน้องเป็ดนะที่คาดผมน้องเป็ดแบบนี้เนาะให้ไปเลยนะคะให้ไปเลยเนาะ1ตัว1อันนะต่อการแชร์5อันต่อการแชร์5แชร์นะขอ5แชร์ได้ไหมอ่ะ ขอท่าละ5แชร์ได้ไหมคะทุกคนจ๋าขอท่าละ5แชร์ได้ไหมคะ เดี๋ยวแม่อังแชร์ของแม่อังแป๊บนึงเนาะ แม่อังขออนุญาตแชร์ของแม่อังแป๊บนึงนะฝากกดไลค์กดแชร์แม่อังหน่อย นะตัวนี้ก็ยิง ad โฆษณา